同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสาม นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบฝึกหัดการฟังค่ะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ เปิดหน้าที่ สิบสาม เตรียมพร้อมการฟังนะคะ 按听到的拼音选一选วงกลมเสียงพินอินที่ได้ยินค่ะ ตี้อี ข้อที่หนึ่ง เปย ปอ เอย เปย ตี้เออ ข้อที่สอง ปาย ปอ อาย ปาย ตี้ซาน ข้อที่สาม ไต เต ไอ ไต ตี้ซื่อ ข้อที่สี่ เนย เน เอย เนย ตี้อู่ ข้อที่ห้า กุย เก อุย กุย ตี้ลิ่ว ข้อที่หก คาย เค อาย คาย ตี้ชี ข้อที่เจ็ด ฮุย เฮ อุย ฮุย ตี้ปา ข้อที่แปด เฮย เฮ เอย เฮย อ่า จำสระกันได้ไหมเอ่ย สระผสมจากบทที่หนึ่งใช่ไหมคะ อืม ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปส่งลงในกลุ่มไลน์นะคะ สำหรับวันนี้เสี่ยเคอเลอ บ๊ายบายค่ะ。